เทคนิคลับเผาเศษหญ้าไม่ให้มีกลิ่นและควันในช่วงหน้าฝนทำได้อย่างไรมารับชมกันเลยค่ะ มาดูประสิทธิภาพการเผาหญ้ากันนะคะ ซึ่งหญ้าที่เราจะเผาในวันนี้เป็นหญ้าที่ยังมีความชื้นอยู่นะคะ เพราะว่าเมื่อคืนฝนตก กองนี้คือกองหญ้านะคะ มีความชื้นอยู่บ้าง แต่ตอนนี้เตาที่เราจะเผานะคะ เป็นเตาเผาขยะไร้ควันขุนเดชรุ่นเอซิเวอร์ ซึ่งได้ผ่านการเผาขยะทั่วไปมาแล้วนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมจะสังเกตว่าในเตายังมีความร้อนอยู่ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจะเผาขยะประเภทหญ้าที่ยังมีความชื้นอยู่แนะนำให้ใส่ฟืนหรือว่าถ่านลงไปนะคะ เพื่อเพิ่มในเรื่องของความร้อนก่อนที่จะใส่ขยะประเภทนี้ลงไป เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาเพิ่มในเรื่องของเชื้อเพลิงเข้าไปนะคะ อันนี้คือฟืนที่เราจะใส่เข้าไป ใส่เข้าไปในเตาได้เลยนะคะ หลังจากที่เราได้ใส่เชื้อเพลิงพวกฟืนหรือว่ากิ่งไม้ลงไปก็จะรอสักครู่นะคะ เพื่อให้มีความร้อนในเตาที่สูงแล้วค่อยใส่ขยะพวกหญ้าที่ยังมีความชื้นอยู่ หญ้ากองนี้นะคะ ยังมีความชื้นอยู่ เดี๋ยวเราจะสาธิตให้ท่านผู้ชมดูว่ามันจะมีควันหรือไม่นะคะ ให้ทยอยใส่นะคะ ขยะประเภทนี้ถ้าเกิดว่าเราใส่เร็วเนี่ยอาจจะมีควันเกิดขึ้น เพราะว่าออกซิเจนเข้าไม่ได้นะคะ ค่อยๆทยอยใส่ลงไป ดูไฟในเตาด้วยนะคะว่ามันร้อนอยู่หรือไม่ ถ้าเกิดว่ายังความร้อนยังไม่พอเราก็ต้องรอให้เตามันมีความร้อนก่อนนะคะ อันนี้สามารถใช้เตาเผาในชุมชนได้นะคะ ควันจะลดลงก็จะได้ผลดีกว่าการเผาในที่โล่งแจ้งโดยไม่มีอุปกรณ์ หรือว่าเผาลงบนพื้นดินนะคะ ซึ่งจะเกิดควันได้มาก จะเห็นว่าควันเกิดขึ้นน้อยมากนะคะ ซึ่งการเผาต้องมีเทคนิคในการเผา